วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาศาสตร์พระราชากับการพัฒนาสังคม โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักทรงงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ข้อที่ สิบเจ็ด การพึ่งพาตนเอง และข้อที่ สิบแปด การพออยู่พอกิน ผู้จัดทำหวังว่าวิดีโอนี้จะให้ความรู้และประโยชน์แก่ผู้เรียนทุกๆท่าน หากมีข้อผิดพลาดข้อเสนอแนะประการใด ผู้จัดทำขอรับได้ด้วยความขอบพระคุณยิ่ง การจัดทำวิดีโอในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากรองศาสตราจารย์สมบูรณ์บุญยฤทธิ์ ซึ่งเป็นอาจารย์ผู้สอนประจำวิชาศาสตร์พระราชากับการพัฒนาสังคม ซึ่งวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยนายอมรหมวดเกิด นิสิตคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาสังคมศึกษา ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช คำสอนพ่อน้อมนำความทรงจำ ยี่สิบสาม ประการ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงไปด้วยทศพิธราชธรรม ทรงเป็นพระราชาที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต และการทำงานแก่ประสบนิกรของพระองค์ และนานาประเทศ ผู้คนต่างประจักษ์ต่อพระอัจฉริยภาพของพระองค์ และมีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้ ซึ่งแนวคิดหรือหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีความน่าสนใจที่สมควรนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตการทำงานเป็นอย่างยิ่ง ในวิดีโอนี้จะพูดถึงหลักการทรงงานข้อที่ สิบเจ็ด การพึ่งพาตนเอง และข้อที่ สิบแปด พออยู่พอกิน จะเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้กันพร้อมกันเลยครับ การพึ่งพาตนเองเป็นหลักการทรงงานข้อที่ สิบเจ็ด หนึ่ง ต้องมีความพอดีด้านจิตใจ ต้องเข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้ มีจิตสำนึกที่ดี เอื้ออาทร และนึกถึงประโยชน์ส่วนรวม สอง ความพอดีด้านสังคม ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน รู้จักผนึกกำลังและกระบวนการเรียนรู้ที่เกิดจากรากฐานที่มั่นคงและแข็งแรง สาม มีความพอดีด้านทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม รู้จักใช้และจัดการอย่างฉลาดรอบคอบ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนสูงสุด และใช้ทรัพยากรในประเทศเพื่อพัฒนาประเทศให้มั่นคง เป็นขั้นเป็นตอน สี่ ความพอดีด้านเทคโนโลยี รู้จักใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม และสอดคล้องกับความต้องการ และควรพัฒนาเทคโนโลยีจากภูมิปัญญาชาวบ้าน เพื่อสอดคล้องและเป็นประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อม ห้า ความพอดีด้านเศรษฐกิจ เพื่อรายได้ ลดรายจ่าย ดำรงชีวิตอย่างพอควร พออยู่ พอกิน สมควรตามอัตภาพและฐานะของตนเอง การพึ่งพาตนเอง เราต้องเข้าใจ จะประกอบด้วยองค์ประกอบย่อย สี่ องค์ประกอบ หนึ่ง การใช้ข้อมูลที่มีอยู่ ทรงสนใจ ค้นคว้าข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต และทรงรับฟังข่าวสารจากทั้งในประเทศและต่างประเทศ ข้อที่สอง การใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเอาพระทัยใส่ในการใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะระบบสถิติทางการ และการสำมะโนประชากร และสถิติศาสตร์ศึกษา สาม การวิเคราะห์และโครงการพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการ อาศัยการวิเคราะห์และการวิจัย สร้างองค์ความรู้ที่มั่นใจว่าได้ผลก่อนที่จะนำไปปฏิบัติจริง ข้อที่สี่ การทดลองจนได้ผลจริง ณ พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน เป็นห้องทดลองขนาดใหญ่ที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ตั้งขึ้น การเข้าถึงนั้นจะประกอบด้วยองค์ประกอบย่อย สาม องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง ระเบิดจากข้างใน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงต้องการให้ประชาชนหรือชุมชนที่เข้าไปพัฒนาหรือทำงาน เกิดการปรับตัวที่จะพัฒนาตนเอง เกิดความต้องการที่จะพัฒนาตนเองเสียก่อน สอง เข้าใจกลุ่มเป้าหมาย พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสว่า ฉันครองราชย์สองปีแรก ฉันไม่มีผลงาน เพราะฉันไม่รู้ว่าราษฎรต้องการอะไร ส่วนองค์ประกอบที่สาม การสร้างปัญญาสังคม เป็นส่วนสำคัญยิ่งในการเข้าถึงประชาชน หากประชาชนยังขาดความเข้าใจ ก็ต้องสร้างปัญญาสังคมให้ประชาชนเข้าใจ แนวพระราชดำริในการพัฒนานั้น เมื่อทรงเข้าใจ เข้าถึง แล้วจึงพัฒนานั้น ทรงมีหลักการสำคัญคือ เริ่มต้นด้วยตนเอง พึ่งพาตนเองได้ ทรงเน้นว่าการพัฒนาต้องทำให้ประชาชนพึ่งพาตนเองได้ ทรงโปรดให้ประชาชนทำอะไรได้ด้วยตนเอง ทรงโปรดความเรียบง่ายและพึ่งพาตนเองได้ ทรงเป็นต้นแบบเผยแพร่ความรู้ ทรงโปรดการสร้างต้นแบบ การเผยแพร่ความรู้ โดยทรงตั้งศูนย์ศึกษาพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ต่อไปก็จะพูดถึงพออยู่พอกิน จะเป็นหลักการทรงงานข้อที่สิบแปด การพออยู่พอกิน ก็คือการให้ประชาชนสามารถอยู่อย่างพออยู่พอกิน ให้ได้เสียก่อน แล้วจึงขยับขยายให้มีขีดสมรรถนะที่ก้าวหน้าต่อไป ในการดำเนินชีวิตให้พออยู่พอกินนั้น ต้องมีทรัพยากรให้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ต้องอาศัยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญ หากขาดแคลนจะทำให้ไม่เพียงพอ อดอยาก ไม่มั่นคงในชีวิต เพราะจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ทรัพยากรลดลงทุกที ทำให้ภาวะขาดแคลนย่อมเกิดขึ้น ทรงแก้ไขปัญหาทุกด้านเกี่ยวกับทรัพยากรทางธรรมชาติ ทรงฟื้นฟูและรักษาความสมดุลของทรัพยากรธรรมชาติที่เสียไปเพื่อสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้น เพราะเป็นพื้นฐานการดำรงชีวิตของมนุษย์ ดังพระราชดำรัสเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ ศาลาดุสิตดาลัย วันพุธที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทรงตรัสว่า คนอื่นจะว่าอย่างไรก็ช่างเขา จะว่าเมืองไทยล้าสมัย ว่าเมืองไทยเชย ว่าเมืองไทยไม่มีสิ่งที่สมัยใหม่ แต่เราอยู่พอมีพอกิน และขอให้ทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้เมืองไทยพออยู่พอกิน มีความสงบ และทำงานตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งปณิธาน ในทางที่จะให้เมืองไทยอยู่แบบพออยู่พอกิน ไม่ใช่ว่าจะรุ่งเรืองอย่างยอด แต่ว่าความพออยู่พอกิน มีความสงบ เปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆ ถ้าเรารักษาความพออยู่พอกินนี้ได้ เราก็จะยอดยิ่งยวด ที่สุดก็คือประโยชน์ร่วมกัน คือความพอมีพอกินพออยู่ ปลอดภัยกับประเทศชาติ ดังคลิปวิดีโอที่จะได้ชมต่อไปนี้ จะเป็นการทำเกษตรผสมผสานกลางกรุงของนายสมโภชน์ ทัพเจริญ ที่ได้น้อมนำพระราชดำริ การพออยู่พอกินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จะเป็นอย่างไร รับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ชีวิตง่ายๆของความเป็นสุขอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านว่านะครับก็คือคุณต้องรู้จักพอถ้าคุณไม่พอเนี่ยคุณจะใฝ่ฟ้าเรื่อยไปคุณหามันไม่เจอแล้วครับ ผมชื่อสมโภชทัพเจริญอาชีพในอดีตเป็นข้าราชการอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเกษตรกรชื่อฟาร์มตรงนี้ว่าแอดบางขวดทำการเกษตรแบบฟาร์มสู่โต๊ะอาหารผลิตเพื่อจะขายถึงปากคนกินในชัยภูมิกลางกรุงเทพตรงนี้แหละครับ เรามองดูจากอากาศลงมาเสร็จปั๊บมันก็จะเหลือพื้นที่สีเขียวอยู่ตรงนี้ที่เหลือมันก็เป็นหมู่บ้านไปหมดแล้วที่ดินทั้งหมดตรงนี้เองเนี่ยอยู่ประมาณสักห้าสิบไร่เราแบ่งเป็นสองโซนด้านการผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบหกไร่การตลาดริมนู้นนะครับก็อยู่ประมาณสักสิบสี่ไร่
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าราคาประเมินอยู่ที่ประมาณ
<laughs>
ไร่ละห้าสิบล้าน
ไม่ถึงแล้วครับราคาประเมินจากกรมธนารักษ์อยู่ประมาณสิบล้านบาทนะนะประมาณสิบล้านซึ่งราคาขายมันก็จะอาจจะขึ้นอยู่กับว่าคนซื้อเนี่ยเขามีโครงการกับพื้นที่ดินขนาดไหนยังไง
อ๋อ
ก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่กันแน่เพราะว่าไม่เคยคิดว่าจะขายมัน ในวันที่เราเติบโตขึ้นมาจากความเป็นท้องไร่ท้องนาที่เกิดขึ้นมาแล้วเราก็ก้าวหน้าต่อไปโดยการไปเรียนเกษตรซึ่งคนทั้งหมดเขาก็จะด่ากันพ่อแม่มึงทำนาแล้วส่งลูกเรียนเกษตรจะบ้าหรือเปล่า เรียนจบเสร็จปั๊บเรียบร้อยก็ใฝ่ฝันโดยครอบครัวเนี่ยอยากให้เขารับราชการนะก็เลย เอารับราชการในตำแหน่งของนักวิชาการหน้าที่หลักก็คือมีการวิจัยแล้วก็ส่งเสริมการฝึกอบรมทั่วประเทศ ทีนี้หลังจากรับราชการเราก็อะไรอยากจะกลับมามีชีวิตเป็นแบบเก่าๆความเจริญเนี่ยมันคลานทีแรกมันคลานเดี๋ยวนี้มันวิ่งเข้ามาที่ทางก็ถูกขายเป็นหมู่บ้านรอบๆคุณจะเห็นรอบๆเป็นหมู่บ้านหมดแล้วแต่ว่าเราไม่ได้ขายไปไหน วันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะกลับมามีชีวิตแบบนี้มองไปแล้วเห็นต้นไม้มองไปแล้วเป็นพื้นที่เกษตรผมก็ได้มาเปลี่ยนแปลงที่ดินตรงนี้ทั้งหมดให้กลายมาเป็นสิ่งที่เราเห็นนี่แหละไว้เมื่อนานมาแล้วเราก็กลับมาแล้วก็มาเริ่มทำตรงนี้ใหม่ทำให้มันเป็นโมเดลเขาเรียกโมเดลเปล่าก็ไม่รู้แต่ผมกลับมองไปอีกมุมหนึ่งว่าพื้นที่กรุงเทพเองเนี่ยเอามาทำการเกษตรคุณมีคนที่มีปากรอคุณกินของของคุณเนี่ยอยู่เล่าระเวนนี้ทั้งหมดเลย ของออกมาเท่าไหร่มันก็กินหมดแหละมีให้มันกินพอหรือเปล่าเอางี้ ดินก็เป็นดินเหนียวกักน้ำได้ดีคุณจะทำบ่อยังไงเนี่ยน้ำก็ไม่หายไปไหนแดดร้อนจัดมากเลยฝนตกสม่ำเสมอเลยในกรุงเทพคนอื่นเขาไม่ตกกันหรอกเพราะมันสะดุดยอดตึกก็เปล่าก็ไม่รู้ในหน้าแล้งใครๆเขาขาดน้ำเราอยู่กรุงเทพทุกคนประทานน้ำมาให้เรายังเหลือเฟือ เราจะทำตั้งแต่ต้นทางเมล็ดพันธุ์ที่งอกขึ้นมาเล็กๆยันผักต้นนี้เนี่ยเข้าปากคนที่มากินของที่ร้านเรายังไง From farm to table จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหาร แล้วเราเอาอะไรเขากินเราเอายาฆ่าแมลงให้เขากินไหมเปล่าเราต้องกลับมาทำของที่มันปลอดภัยให้เขาเข้าเดินมาดูได้แล้วเขาก็กินในสิ่งที่เขาปลอดภัยนั้น หลายคนถามเสมอเลยว่าโอ้โหลูกไม่มาเอาทำไปทำไมเยอะแยะคุณจะไปคิดมัน เราเองที่ทำแบบนี้เองเนี่ยปู่เราเนี่ยไม่รู้เห็นด้วยหรือเปล่าแต่ปู่ว่าตายไปแล้วจะไปคิดมันทำไม อย่าไปผูกพันครับเราจะได้ไม่ต้องมัดตาสังให้แน่นเกินไป <laughs> ครับอย่าไปยึดติดมัน ชีวิตง่ายๆของความเป็นสุขอย่างที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านว่านะครับก็คือคุณต้องรู้จักพอถ้าคุณไม่พอเนี่ยคุณจะใฝ่ฟ้าเรื่อยไปคุณหามันไม่เจอแล้วครับ แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่ทุกคนจะถามตัวเองว่ากูพอแค่ไหน คุณต้องกำหนดตัวคุณเองว่าคุณพอแค่ไหนให้ได้มันเป็นเรื่องที่หลายคนเองเนี่ยค้านอยู่ในจิตใจแต่มันเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ เราเราตอบตัวเองได้ว่าเราอยากจะได้แบบเนี้ยใครเขาบอกว่าทำไมไม่อยากไปเที่ยวรอบโลกวะอยู่แต่ในเนี้ย นะอยู่กับผักกับหญ้าอยู่กับอะไรแบบเนี้ยความสุขของคนที่เกิดขึ้นมามันไม่เหมือนกันทุกคนหรอกครับบางคนเนี่ยเขาอาจจะเดินทางไปเที่ยวที่อื่นไปเที่ยวมากมายมหาศาลแล้วเขาอาจจะมีความสุขกับการที่เขาได้ไปเที่ยวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะไปบอกว่าทำไมไม่เป็นอย่างคนนั้นทำไมไม่เป็นอย่างคนนี้เราก็ถามว่าทำไมคนนั้นไม่เป็นอย่างเราล่ะ เขาก็ตอบเราไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะเขาอยากเที่ยวแต่เราไม่อยากไปไหนไงเราได้มีโอกาสในการที่จะเอาสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมดจากชีวิตตั้งแต่เริ่มจำความได้จบการศึกษามาแล้วนำสิ่งความรู้ทั้งหมดเนี่ยมาทำตรงนี้เรามีความสุขกับการที่เรานำทั้งสิ่งที่มันล้มเหลวและสิ่งที่มันสำเร็จผมว่าผมมีความสุขมากกับสิ่งที่ผมได้ให้แล้วผมไม่อยากจะเอาอะไรคืนจากใครเราพออยู่แค่ไหน เรามีความสุขกับมันแค่ไหนก็แค่นั้นพอ คุณจะต้องมีความรักกับงานที่คุณทำคุณต้องเห็นงานที่คุณทำนั่นแหละมันมีคุณค่ามันมีสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยหลงไหลมัน <laughs>
ก่อนจะจบการนำเสนอในคลิปนี้ จะพาทุกท่านไปรับชมพระหัตถ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่คนไทยทุกคนยังไม่เคยเห็นจากการบรรยายของพลเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณา ที่พูดถึงการทรงงานหนักเพื่อคนไทยทั้งแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่ เก้า จะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
นี่คือรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เหมือนจริงทุกอย่าง ตอนที่ท่านยังมีพระชนมายุนะอยู่และยังหนุ่มอยู่ครับดูแล้วท่านครับ รูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง ขาดแต่ลมหายใจเท่านั้น มิฉะนั้นเหมือนจริงทุกอย่าง แต่สิ่งที่ให้คนไทยได้ดูดูตรงนี้ครับดูดีๆครับ ผมเชื่อว่าคนไทย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยเห็น อะไรรู้ไหมครับ อยากให้พวกเรา ดูพระหัตถ์ในหลวงครับ ดูมือในหลวงครับ เป็นยังไงครับ ลองดูครับ ดูพระพักตร์พระองค์แล้วนะ ลองดูมือในหลวงครับ นี่คือมือของพระเจ้าแผ่นดิน ของคนไทยครับ จะมีใครสักกี่คนได้เห็น พระองค์ทรงงานให้พวกเราอะ ทำงานมาทั้งชีวิตเพื่อคนไทยทั้งชาติ เห็นมือของพระองค์ไหมครับ ไม่ใช่พูดแต่พระองค์ทำเพื่อพวกเรามาทั้งชีวิต มือจึงเป็นแบบนี้ครับ นี่คือพระหัตถ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา แบบนี้ครับ อยากให้คนไทยเราทุกคนเข้าใจ ดูแบบอย่างของคนไทยครับ พระเจ้าแผ่นดินที่ทรงงานหนักที่สุดในแผ่นดินนี้อีกแล้วครับ
ที่ได้รับชมมาทั้งหมดนี้ก็จะเป็นหลักการทรงงานข้อที่ สิบเจ็ด การพึ่งพาตนเอง และข้อที่ สิบแปด พออยู่พอกิน ผู้จัดทำหวังว่าวิดีโอนี้จะให้ความรู้และประโยชน์แก่ผู้เรียนทุกๆท่าน ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ